สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันในสัปดาห์นี้เรียนเรื่องบ้าน เรือนเคียงกัน เอาละค่ะ ก่อนทำกิจกรรมคุณครูจะมีภาพให้เด็กๆดูก่อนนะคะ เอาละค่ะ ภาพนี้คือภาพบ้านใกล้เรือนเคียงค่ะเด็กๆ สังเกตไหมคะว่ามีบ้านหลายหลังอยู่รวมกันแบบนี้ เขาเรียกว่าบ้านใกล้เรือนเคียงนะคะ หรือเรียกง่ายๆว่าเพื่อนบ้านค่ะ เอ๊ะ บ้านเด็กๆเนี่ยมีกี่หลังคะอ่าแล้วก็อยู่ใกล้บ้านใครบ้างเด็กๆทราบไหมคะว่าข้างๆบ้านเนี่ยเป็นบ้านของใครอ่าเด็กๆก็ไปดูที่บ้านแล้วก็จำด้วยนะคะว่าบ้านข้างๆเด็กๆเนี่ยเป็นบ้านของใครนะคะ เอาละค่ะ ในภาพมีชุมชนอยู่แห่งหนึ่งค่ะเขาปลูกบ้านเรียงกันหมดเลยเห็นไหมคะอ่าบ้านเรือนใกล้กันก็เหมือนเพื่อนบ้านกันค่ะ อาศัยอยู่ร่วมกันก็ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกันค่ะ เอาละค่ะ รักและดูแลกันเห็นไหมคะอ่าเพื่อนบ้านออกมาทำกิจกรรมเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ บางคนก็ไปซื้อของ บางคนก็ทำความสะอาด คุณตาคุณยายก็ออกมาเดินเล่น เด็กๆก็ออกมาเดินเล่นอ่าพบหาพูดคุยแลกเปลี่ยนมีน้ำใจต่อกันค่ะ แบบนี้เขาเรียกว่าบ้านเรือนเคียงกันค่ะเด็กๆ เอาละค่ะ ทีนี้ใบงานของเรากิจกรรมของเรามีสองกิจกรรมนะคะ พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ กิจกรรมที่หนึ่งนะคะเด็กๆอ่าเด็กๆดูใบงานนี้ค่ะ วันนี้คุณครูจะให้ระบายสีภาพเพื่อนบ้าน เห็นไหมคะว่าบ้านสองหลังนี้อยู่ใกล้กันค่ะอ่าเราเป็นเพื่อนกันอยู่บ้านใกล้กันก็ต้องดูแลอาศัยซึ่งกันและกันนะคะ บางคนก็ไปเล่นบ้านเพื่อนบ้านใช่ไหมคะเด็กๆ เอาละค่ะ เด็กๆก็ระบายสีตกแต่งภาพบ้านให้สวยงามนะคะอ่ะหลังจากทำกิจกรรมนี้เสร็จมีอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะ ไปดูกันเลย เอาละค่ะ กิจกรรมของเราเหลือแค่สามแผ่นสุดท้ายค่ะเด็กๆ กิจกรรมชุดพัฒนาอัจฉริยภาพ คิว เอส หน้าที่ สามสิบแปด เรื่องหลบฝน เอ๊ะ เวลาฝนตกเนี่ย เด็กๆตากฝนได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะทำให้เป็นหวัดได้ ฉะนั้นมาดูวิธีการทำอย่างไร อ่า ถึงจะพาน้องไม้หลบฝนได้ อ่า เรื่องราวเกิดขึ้นก็คือ น้องไม้และคุณแม่มาเยี่ยมคุณยาย ระหว่างทางกลับบ้าน ฝนกำลังตกเลยค่ะเด็กๆ เพื่อนๆ ช่วยกันลากเส้นโยงเส้นทางกลับบ้านที่ใกล้ที่สุดให้น้องไม้หน่อยได้ไหมคะ เอาละค่ะ กิจกรรมไม่ยากเลยค่ะ เราจะขีดเส้นลูกศรตามทิศทางที่กำหนดให้เด็กก็สังเกตดูนะคะ เส้นทางไหนที่สามารถพาน้องไม้กลับบ้านได้เร็วที่สุดด้านบนค่ะอ่ะ เมื่อเจอลากเส้นเสร็จข้างล่างเป็นช่องเครื่องหมายเห็นไหมคะ เด็กๆต้องทำเครื่องหมายถูกลงในช่องที่ถูกต้อง เด็กๆก็สังเกตทิศทางแล้วก็มาทำเครื่องหมายถูกที่หน้าข้อที่ถูกต้องอ่ะ เริ่มเลยค่ะ เดี๋ยวไปทำพร้อมกันนะคะ อ่ะ พร้อมแล้วขีดลากเส้นไปพร้อมคุณครูเลยนะคะ เวลาขีดเส้นลูกศรเด็กๆลากเส้นขึ้นแบบนี้ค่ะ แล้วก็เติมเส้นเล็กๆไปด้านข้างสองข้างแบบนี้เขาเรียกว่าลูกศรนะคะ ลูกศรที่สองค่ะ ด้านข้างค่ะ อ่า ชี้ไปทางนี้ค่ะทางบ้านนะคะ ลูกศรสุดท้ายค่ะปึ๊บ อ่า สังเกตไหมคะว่าเส้นทางนี้ใกล้ที่สุดค่ะ ถ้าหากมาเส้นทางนี้ก็อ้อมมากๆเลยค่ะ กว่าจะถึงบ้านหลังนี้ มาตรงนี้ก็ไม่ได้ค่ะ เพราะเปียกฝนนะคะ อ่า ช่องที่สองเด็กๆก็สังเกตดูทิศทางของลูกศรอันไหนเหมือนกับตรงนี้คะ เจอหรือยังคะ อ่ะ อันนี้ค่ะ ตรงแล้วก็เลี้ยวใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราเจอแล้วค่ะ เราเติมเครื่องหมายถูกลงไปที่ช่องนี้นะคะ อ่า เสร็จเรียบร้อย เอาละค่ะ เห็นไหมคะ กิจกรรมของเราไม่ยากเลย คุณครูให้เด็กๆทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมส่งรูปภาพให้คุณครูดูด้วยนะ คุณครูอยากเห็นรูปภาพที่เด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้วันพรุ่งนี้เราจะมาพบกันใหม่กับกิจกรรมใหม่ค่ะ วันนี้คุณครูลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ